สนามหลวงที่เขามีจัดงาน เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์
ค่ะ
World Water Festival 2024 เนี่ยเขาสรุปยอดมาแล้วนะ คืองานเขาจัด 11 ถึง 15 เมษายนที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายชัยวัชรงค์เขาบอกว่าการจัดงานมหาสงกรานต์
อา
World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ใน 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยถนนราชดำเนินกลางแน่นมากท้องสนามหลวงแน่นมาก
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าข้อมูลจากททท.พบว่านักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ
ค่ะ
ร่วมงานกันถึง 780,000 กว่าคน
โอ้เหยียบล้านนะ
เยอะมากเกือบล้านน่ะ
เออ
แล้วก็มียอดขายของร้านค้านี่คือยอดขายของร้านค้าเนี่ยนะ
อา
9 ล้านกว่าบาท
โอ้โฮ
นะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 2,800 ล้านบาท
อืม
ซึ่งจากการสำรวจของททท.เองพบว่าคนทั้งคนไทยคนต่างชาติเนี่ย happy มาก คือพึงพอใจระดับมากที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลก็ชื่นชมขอบคุณความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเลย
อืม
ที่จัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้ แล้วก็ขอบคุณมิตรไมตรีที่คนไทยเนี่ยร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดกิจกรรมของวันสงกรานต์เชื่อว่าความทรงจำที่เกิดจากการร่วมงานสงกรานต์ในไทยเนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยติดใจเสน่ห์ความเป็นไทย
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวก็คงแบบว่าอ่ะเดี๋ยวปีหน้ามาอีก
อืม ค่ะเออ
เออนะครับ
ก็จะได้เที่ยวกันแบบจุใจกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่แค่สงกรานต์อย่างเดียวนะเดี๋ยวพออีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็จะไปท้ายปีแล้ว
อืม อา
เดี๋ยวก็จะมีงานลอยกระทงอีกนะคะจัดแบบยิ่งให่ญ่แบบนี้ก็ดีแล้วก็งานลอยกระทงแป๊บเดียวนะคะก็เป็นปีใหม่อีกแล้ว
อาใช อา ก็ปีใหม่ อืม
นี่เมืองไทยเนี่ยมีความบันเทิงนะ
เมืองไทยแบบเมืองแห่งเทศกาลใช่ครับเพราะว่าเขาพยายามจะผลักดันเราเป็น
<laughs> เทศกาลเนี่ยบันเทิงนะ
Tourism Hub ก็คือเหมือนว่าท่องเที่ยวแล้วมาไม่ว่าคุณจะมาช่วงไหนเนี่ยคุณได้เที่ยวหมดเลยเออ
อืม ใช่ อืม เออ บางคนเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาเดินทางแบบนี้นะ ถือโอกาสแบบมาเที่ยวสงกรานต์ไทยด้วยแล้วก็พักผ่อนยาวเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเขาพักผ่อนเนี่ยเขายาวใช่ไหม
เออ เออ อา
2 เดือน3 เดือนก็ว่ากันไปถือโอกาสมาดูแลสุขภาพมารักษาสุขภาพที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็มาเที่ยวด้วยที่เที่ยวเมืองไทยเนี่ยมีเยอะนะคะปีนี้เนี่ยรองรับด้วยโดยเฉพาะเมืองรองอันนี้เราต้องชูให้เยอะๆหน่อยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ครับอืม
แล้วก็เมืองรองตอนนี้ก็เด่นไปแล้วนะคะจะแซงเมืองหลักแล้ว
อืม จะแซงเมืองหลักแล้ว <chuckles> อืม
คนก็ชอบไปเที่ยวกันด้วยนะคะ
ใช่ครับอืม